นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหังกัมมโตเมตังกัมมพันธนัง
ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด
พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหังกัมมโตเมตังกัมมพันธนัง
ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด
พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหังกัมมโตเมตังกัมมพันธนัง
ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหังกัมมโตเมตังกัมมพันธนัง
ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด
พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหังกัมมโตเมตังกัมมพันธนัง
ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด
พุทโธอะระหังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอะระหังกัมมโตเมตังกัมมพันธนัง
ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด